รีวิวรถแบตเตอรี่เด็กทรงออดี้นะคะ ตัวนี้เป็นขนาด สอง มอเตอร์นะคะ เปิดประตูได้นะคะ ตัวนี้คือแบบว่าว้าวมากเลยค่ะ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดเลยนะคะ ตัวนี้จะมีไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายนะคะ โฉบเฉี่ยว อ่า รูปทรงเป็นไงล่ะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นช่องดนตรี พวงมาลัยก็จะมีเสียงแตร เสียงดนตรีสลับกันไปนะคะ อ่า เสียงดนตรีนะ ตรงนี้นะ แล้วก็จะมีตรง อ่า ด้านซ้ายนี้ก็จะเป็นปุ่มเพลงต่างๆนะคะ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ ไปต่อกันที่ด้านขวา คอนโซลด้านขวาก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิด ปุ่มสวิง แล้วก็ปุ่มเดินหน้าถอยหลังของโหมดเหยียบคันเร่งที่เท้านะคะ ตัวนี้จะมี belt เข็มขัดด้วย แล้วก็มีรีโมทบังคับนะคะ ก็คือถ้าน้องลงไปนั่งนะคะ แล้วเราก็บังคับแบบนี้เลยนะคะ อันนี้น้องแอดมินบังคับอยู่ด้านหลังนะคะ ใช้รีโมทบังคับ เดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ปกติเลย อ่า โฉบเฉี่ยวอ่ะ รุ่นนี้จะมีด้วยกันทั้งหมดสามสีนะคะ แดงขาวเหลืองนะ